ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับข่าวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับโรลส์รอยซ์สยามมาเจสตี้ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงซึ่งกำลังสร้างกระแสฮือฮาในวงการยานยนต์ระดับ ultra luxury รถยนต์โรลส์รอยซ์ generation ใหม่นี้สะท้อนถึงความสมดุลอันสมบูรณ์แบบระหว่างความสง่างามอันสง่างามและนวัตกรรมล้ำสมัย นับเป็นผลงานชิ้นเอกที่สืบทอดมรดกอันน่าภาคภูมิใจของแบรนด์ในด้านการออกแบบที่สั่งทำพิเศษ ความสะดวกสบายที่ไม่มีใครเทียบ และพลังแห่งความเงียบแม้ว่ารายละเอียดอย่างเป็นทางการจะยังคงเป็นความลับ แต่ผู้เชี่ยวชาญในวงการและรายงานล่าสุดได้นำเสนอมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากโรลส์รอยซ์และแน่นอนว่ามันงดงามอย่างยิ่ง คาดว่าโรลส์รอยซ์สยามมาเจสตี้ปี สองพันยี่สิบหก จะยังคงใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง เทอร์โบคู่ขนาด หกจุดเจ็ดห้า ลิตรอันทรงพลังของแบรนด์ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะที่นุ่มนวลและการส่งมอบที่นุ่มนวลดุจเสียงกระซิบ ด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่คาดการไว้ระหว่าง ห้าร้อยหกสิบสามถึงห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าเครื่องยนต์นี้จึงมอบประสบการณ์ที่ทั้งนุ่มนวลและทรงพลัง สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือโรลส์รอยซ์วางแผนที่จะพัฒนาเครื่องยนต์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งอาจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ พร้อมกับรักษาความเงียบสงบอันเป็นเอกลักษณ์ของโรลส์รอยซ์ไว้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหรือรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ รถยนต์คันนี้ให้บรรยากาศที่สงบและมั่นใจอย่างแท้จริง แล่นไปบนถนนราวกับเป็นราชินี ภายนอกสยามมาเจสตี้จะนำเสนอรูปแบบการออกแบบใหม่ที่ผสมผสานสัญลักษณ์โรลส์รอยซ์เหนือกาลเวลาเข้ากับความหรูหราแห่งยุคสมัยใหม่ คาดว่าจะมีด้านหน้าที่โค้งมนขึ้นเล็กน้อย ไฟหน้าเลดที่คมชัดขึ้นและตราสัญลักษณ์ Spirit of Asia ที่ปรับโฉมใหม่ตั้งตระหง่านอยู่บนฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ คาดว่าเส้นสายของตัวถังจะลื่นไหลมากขึ้น ขณะที่กระจังหน้าแพนทอนอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงความโดดเด่นแต่ยังคงความสะอาดตา ด้านหลังซึ่งอ้างอิงจากภาพต้นแบบล่าสุด อาจมาพร้อมไฟท้ายที่ออกแบบใหม่ ให้สัมผัสที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา ทั้งหมดนี้ช่วยเสริมให้รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวและทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของโรลส์รอยซ์ไว้อย่างเด่นชัด เมื่อก้าวเข้าไปภายในคาดว่าสยามมาเจสตี้จะกลับมานิยามความหรูหราภายในอีกครั้ง รายงานระบุว่าจะมีการอัปเกรดเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมด ซึ่งรวมถึงห้องโดยสารดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบอินโฟเทนเมนต์แบบ interactive ใหม่ และระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร งานฝีมือยังคงเหนือระดับเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นหนังเย็บมือไม้วีเนียร์หายากและวัสดุสั่งทำพิเศษที่ออกแบบตามรสนิยมส่วนบุคคลของลูกค้าแต่ละคน บางคนเชื่อว่าสยามมาเจสตี้อาจมาพร้อมกับสัมผัสเฉพาะของแต่ละภูมิภาคที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะไทยและการออกแบบสไตล์ราชวงศ์ทำให้ไม่เพียงแต่เป็นรถยนต์เท่านั้น แต่ยังเป็นผลงานชิ้นเอกทางวัฒนธรรมอีกด้วย ในขณะที่เครื่องยนต์ วี สิบสอง ยังคงใช้อยู่รถยนต์รุ่นนี้อาจเป็นตัวอย่างขององค์การเปลี่ยนผ่านของแบรนด์ไปสู่ความหรูหราแบบไฮบริดหรือไฟฟ้า โรลส์รอยซ์ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบภายในปี สองพันสามสิบ และสยามมาเจสตี้อาจเป็นหนึ่งในเครื่องบรรณาการสุดท้ายที่สืบทอดพลังจากเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบดั้งเดิม หรืออาจเสนอระบบไฮบริดเสริมเพื่อเชื่อมช่องว่างระหว่างมรดกและอนาคต ไม่ว่าอย่างไรรถยนต์คันนี้จะเป็นตัวแทนของช่วงเวลาสำคัญที่สุดในวิวัฒนาการของแบรนด์ คือการเป็นรถยนต์ V